สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับโบ๊ทอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาทำ skincare night routine กันนะครับ ก็ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวล้างมือก่อน ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะเราอ่ะอยากทำช่อง YouTube มาสักพักแล้ว แล้วก็พยายามตัดคลิปนู่นตัดคลิปนี่ลงไป แล้วก็เลยรู้สึกว่าควรจะ ทำอะไรที่มันดูคู่กับคลิปวิดีโอมากขึ้น ก็เลยแบบว่าทำเป็นคลิปนี้ขึ้นมาแล้วกันเนาะ เริ่มจากอะไรที่มันแบบว่าใกล้ตัวง่ายๆก่อนแล้วเสร็จแล้วก็ค่อย ทำอย่างอื่นแล้วกัน โอเค วันนี้นะครับเรากลับมาถึงห้องน่าจะประมาณ1 ทุ่มเพราะว่าเราไปทำงานมา แล้วก็ไม่ได้มีแผนไปไหนต่อ เพราะว่ากลับมาจากทำงานช่วงนี้ก็ค่อนข้างเหนื่อยมากๆ ก็เลยแบบว่า ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วอะหมดแรงแล้ว ก็สิ่งแรกนะครับ เวลาเรากลับมาถึงห้อง ถ้าไม่เหนื่อยหรือขี้เกียจก่อน ก็จะพยายามมาเช็ดหน้าทำความสะอาดหน้าก่อนนะ เพราะว่า รู้สึกอยากอย่างน้อยอ่ะถ้ายังไม่ได้อาบน้ำก็อยากให้รู้สึกว่ามันสบายช่วงนี้ให้มากที่สุด ก่อนที่จะแบบว่าไปนอนดูหนังหรือไปหาข้าวกินนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือถอดคอนแทคเลนส์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดผิวหน้าของเรากันดีกว่า ผิวหน้า คลีนหน้าด้วย ตัวนี้เลยนะครับ เป็น cleansing oil นะครับ ของ muji ที่เราได้มาราคาประมาณ300กว่าบาท ซึ่งเรารู้สึกว่าปีนี้เราจะพยายามใช้อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ต้องแบบว่า ขูดขีดหน้ามากเกินไป เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรากลัวหน้าเราจะแบบเป็นริ้วรอย ก่อนวัยอันควรนะครับ ก็เลยเลือกที่จะ มาใช้เป็น cleansing oil ก่อนนะ ที่เก็บผม ติดก่อน ช่วงนี้ใช่ไหมครับทุกคน ช่วงนี้มันเป็นช่วงปิดเทอม แล้วก็รู้สึกว่า ได้มีเวลาที่จะได้พักแล้วก็ไปทำอะไรอย่างอื่นมากขึ้นนะ ก็เลยแบบว่า ทำเป็นคอนเทนต์นี้ขึ้นมาเป็นคลิป YouTube นะครับ จริงๆอ่ะเรารู้สึกอยากกลับมาทำนานแล้ว แต่ว่า ลึกๆข้างในเรารู้สึกกลัว แล้วก็ไม่กล้าที่จะแบบ กลับมาทำบวกกับไม่รู้ว่าจะทำอะไร ถามว่าตอนนี้รู้หรือเปล่าว่าจะทำอะไร ก็ไม่ได้รู้ขนาดนั้นนะ บางวันมันแบบรู้สึกอยากจับกล้องขึ้นมาถ่ายก็จับมา มันเลยกลายเป็นบางทีคอนเทนต์มันอาจจะแบบแปลกๆงงๆหน่อยนะ แต่ว่าก็จะพยายามพัฒนาเรื่อยๆในทุกๆคลิปแล้วกันนะทุกคน โอเคครับทุกคนเนี่ยหลังจากที่เราแบบว่า คลีนใช้ oil clean แล้วใช่ไหม เราเนี่ยก็เพียงแค่ ใช้ น้ำมา พอเหมือนกับมันโดนน้ำมันจะเปลี่ยนเป็นเนื้อ อย่างเงี้ย เราไม่รู้เขาเรียกว่าเนื้ออะไร เนื้อน้ำนมเหรอ มันก็ไม่ได้น้ำนมนะ ใครมีความรู้ก็เมนได้นะครับว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร แต่คือเรารู้สึกว่ามันคลีนได้สะอาดดีแล้วมันเหมาะมากๆเลยกับคนที่แบบว่าหน้าแห้งแบบเราดูดิ เสร็จขั้นตอนแรกนะครับก็คือใช้ cleansing oil นะครับในการทำความสะอาดต่อไปนะครับ เราจะใช้เป็นโฟมล้างหน้านะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราใช้เป็นนี่เลย cerave นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชื่อว่า cerave Hydrating Cleanser นะครับสำหรับ ผิวธรรมดาแล้วก็ผิวที่แห้งมากๆครับ อย่างผิวเราผิวแห้งก็จะค่อนข้างเหมาะสมมากๆ และตัวนี้นะทุกคนมันจะ โฟมที่ไม่มีฟองแล้วก็มันจะให้ความรู้สึกมันๆเหมือน cleansing oil จะเปิดฝาใช้เพราะว่ามันยังเหลือก้นมันบีบมันปั๊มขึ้นมาไม่ได้แล้ว เรียบร้อยครับทุกคนหลังจากที่เราทำความสะอาดนะครับ ใช้ทั้ง cleansing แล้วก็โฟมล้างหน้านะครับ ก็จะได้หน้าประมาณนี้ อันนี้คือมีสิวอะทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่สิวจากคอมหรืออะไรนะ มันเป็นสิวจากที่เราสกปรกเอง <laughs> ที่เราบอกไปเมื่อต้นคลิปอะว่าช่วงนี้เราเหนื่อยมากแล้วก็แบบว่าหลับไปทั้ง ที่กลับมายังไม่ได้อาบน้ำอะรู้สึกช่วงนี้เป็นบ่อยมากทุกคน แต่ว่าอย่าบอกใครนะ เพราะว่าความรักแค่เรา อุปกรณ์ล้างหน้าของเรานะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับ เป็นโฟมล้างหน้านะครับของ cerave แล้วก็เป็น cleansing นะครับจาก muji อันนี้ สองอันนี้นะครับทุกคน ไปหาซื้อกันได้ที่วสันต์ทั่วไปแล้วก็ร้าน muji โอเคครับทุกคนก็เราล้างหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปแปรงฟันแล้วก็สระผมอาบน้ำต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาทาสกินแคร์ครับ มาดูกันว่าสกินแคร์ของคนหน้าแห้งเขาใช้อะไรกัน แต่ถามว่าจะแนะนำขนาดนั้นไหมก็ไม่ เพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้หน้าดีถึงขนาดที่จะไปบอกทุกคนว่าทุกคนควรใช้แบบนี้ เอาเป็นว่ามาดูกันเฉยๆแล้วก็เผื่อเป็นไอเดียในการจะไปหาผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าเข้ากับหน้าตัวเองนะครับ มาใช้นะครับ ไปอาบน้ำกันครับทุกคน มาครับทุกคนตอนนี้เราอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทาบำรุงขั้นตอนแรกเลยดีกว่า เราใช้เป็นนี่เลย เป็นอันนี้นะครับ เป็นน้ำตบของนูโทจีน่านะครับ อย่างที่บอกครับว่าเราเป็นคนหน้าแห้งมากๆ ก็เลยจะแบบว่าใช้ส่วนใหญ่จะเป็น feel แบบว่าเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับ ตบ รอบนี้ก็คือแบบคุยกันน้อยมาก อย่างตอนนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราคิดว่าเราทาสกินแคร์ เสร็จแล้วเราอาจจะแบบว่ามาร์กหน้าเพิ่มเติม แต่ว่าที่จะมาร์กหน้าคือตอนเนี้ยประมาณจะตีหนึ่งแล้ว มาร์กหน้าคงแบบว่ามาร์กฉันทำไม <laughs> มาร์กแล้วช่วยอะไรในเวลาตอนตีหนึ่ง เรียบร้อยครับ จริงๆก็รู้สึกดีเหมือนกันนะที่แบบว่าได้มาพยายามลองทำอะไรที่ตัวเองอยากทำอีกรอบหนึ่งตอนที่เราจะลงคลิปใช่ป่ะทุกคน เราจะมีความรู้สึกแบบ จะลงดีไหมวะ คุณภาพมันจะดีพอหรือเปล่า แต่ว่าก็มันเป็นช่วงแรกๆอะ แล้วก็บวกกับ ถ้าเกิด ไม่ลองพยายามที่จะอัพลง แล้วก็พัฒนาเรื่อยๆ แล้วเมื่อไหร่มันจะ มีการพัฒนาของคลิป แล้วก็มีการพัฒนาของตัวเราด้วย ดังนั้น คลิปแรกๆก็คงประมาณนี้นะ หมายถึงว่าพูดคุยอาจจะประมาณนี้ แต่ว่าครั้งถัดๆไปจะพยายามพูดให้มากขึ้นนะทุกคน เราจะกล้าให้มากขึ้น เราจะกล้าให้มากขึ้น ปิดเทอมนี้เราจะต้องไม่สูญเปล่า ปิดเทอมนี้เราจะต้องได้อะไรมากขึ้นมากกว่าเดิม ว่าเราก็ทาบำรุงต่อครับ ช่วงที่ผ่านมาของเปิดเทอมปี1 Freshman สนุกมาก เช่นเดียวกันครับ คำว่าสนุกมากมันก็ได้มาพร้อมกับ คำว่าเหนื่อยมากเช่นกัน เพราะว่าเราทั้งเรียนไปด้วยแล้วแบบทำงานไปด้วย แล้วด้วยความที่คณะเราใช่ไหมครับ ทุกคนมันเป็นคณะที่ ต้องเรียนทั้ง อะไรที่เป็นเลคเชอร์แล้วก็เป็น performance แล้วฝั่ง performance มันต้อง ใช้ร่างกายต้องซ้อม มันเลยค่อนข้างบางครั้งมันแอบเหนื่อย เหนื่อยตรงที่บางครั้ง ด้วยความที่มันจะมีวิชาที่มันต้องเป็น perform ใช่ไหมทุกคน มันจะต้อง แบ่งกันไปซ้อมกันคนละเวลา หมายความว่าตอนเช้าทุกคนจะไม่สามารถที่จะ นัดไปคุยกันในเรื่องของวิชาเลคเชอร์ได้ ถึงนัดได้มันก็คงจะยากมากๆ ดังนั้น ทุกครั้งเวลาที่จะต้องมีการคุยในการทำโปรเจกต์หรือว่า ทำงานต่างๆที่เป็นวิชาเลคเชอร์ใช่ไหมทุกคน เราอ่ะจะได้แบบนัดคุยกันช่วงประมาณแบบดึกๆประมาณ 2-3 ทุ่ม เพราะว่าหลายๆคนก็แบบว่ามีไปทำงานนอกไปทำนู่นทำนี่ติดธุระต่างๆ มันเลยรู้สึกว่าแบบ ปีหนึ่งเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ สนุกอ่ะจริงๆมันมีเรื่องราวสนุกมากชีวิตปีหนึ่งอยากจะเอามาแชร์มากๆไว้ว่างๆเราจะทำคลิป เกี่ยวกับ เอกของเราคณะของเรา แล้วก็ อาจจะชวนเพื่อนมาทำด้วย เพราะว่ามันสนุกอ่ะทุกคนมันมีหลาย part ที่มันแบบ ตั้งแต่ก่อนที่จะออดิชั่นยื่น port เพื่อที่จะเข้ามาเรียนในคณะนี้เอกนี้ เรื่องราวต่างๆมันแบบเยอะมากไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปเรียบเรียงมาก่อนก่อนอื่นเพราะว่า <laughs> มันเยอะ ตอนนี้นะครับเราทาน้ำตบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เราไปมาร์กหน้าดีกว่า เดี๋ยวไปเอามาร์กหน้าแบบมาร์กมาแล้วนะครับทุกคน วันนี้เราใช้เป็นสูตรแบบว่าผิวเนียนชุ่มชื้นแล้วก็สดใสนะครับ เป็นมาร์คของมิวนิกนะครับ อันนี้คือเราใช้แบบประจำทุกวันเพราะว่ามันถูกแล้วก็เซลล์บ่อยมากๆนะครับ แล้วก็ดี เรียบร้อยนะครับทุกคนสมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้คิดว่า น่าจะประมาณนี้นะสำหรับ routine ของเราก่อนนอนนะครับ จริงๆก็ มันพูดอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว มันติดบอก นอนมันก็จะไหลเขาบอก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันนะครับกับคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นคลิปอะไรกันนะครับ ก็ต้องรอติดตามชมนะครับก็สำหรับวันนี้ ไปก่อนละ บ๊ายบาย เจอกันครับ